รสชาติเป็นไงลูก
อร่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ โอเค วันนี้นะ แม่จะมารีวิวขนมที่มันมีประโยชน์นะนี่ แม่ว่าเชื่อว่าหลายๆ คนอะเคย
อันนี้มันหมดแล้วนะ
เคยเห็นแล้วล่ะ อะไรพวกนี้นะอ่ะโอเค
อันนี้มันหมดแล้วเพราะว่ามัน
มันเป็นขนมจากใน
หนูกินไปแล้ว ในนี้
ร้าน MK ที่แม่ไปซื้อกันมานะ โอเค แล้วก็สีแดง
ร้าน MK อร่อยมาก
เขาชอบเขามีรสใหม่มาประมาณ3หรือ4รสแม่จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าแม่ไม่ได้เอามาเพราะว่ายังติดรสเดิมๆที่น้องดิมชอบนะ แต่ว่าแม่แอบเอาตัวนี้มา นี่ มันเป็นรสส้มยูสุนะ แต่ว่ามันจะมีซ่อนความตึ๊ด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 เอาไว้ แม่ยังไม่ได้บอก แล้วน้องดิมก็ยังไม่รู้ด้วย เดี๋ยววันนี้แม่กับน้องดิมจะมาลองชิมกันว่าตัวเนี้ย ที่เขาว่าแน่จะแน่สักแค่ไหนอ่ะโอเคสำหรับรสพวกนี้แม่ขออนุญาตข้ามไปเลยนะ เพราะว่าแม่เชื่อว่าน้องๆคงผ่านตาหรือว่าเคยชิมแล้วล่ะอ่ะมันก็จะมีรสองุ่นแบบนี้นะ มันก็จะ มีรส ใช่ไหมไม่อ่านถูกไหมองุ่นนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ mixed berry นะ สีชมพู mixed berry สีเหลืองจะเป็นเลมอน สีแดงที่น้องดิมชอบมากเลย ตัวนี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะ แล้วก็จะมีสีส้มจะเป็นรส orange นะรสส้มนะ โอเค แล้วรู้สึกว่ามันจะเพิ่มรสพีชขึ้นมากับรส ลิ้นจี่นะ ถ้าแม่จำไม่ผิดแล้วก็ตัวนี้ส้มยูสุนะอ่ะโอเค ตัวที่แม่ตั้งใจจะมารีวิวเลยก็คือตัวนี้ทุกคนส้มยูสุนั่นเอง โอเคน้องดิมพร้อมชิมไหม เดี๋ยวเราช่วยกันชิมแล้วเราบอกรสชาติเพื่อนๆว่ารสชาติมันเป็นยังไงโอเคไหมคะ
หนูต้องบอกส้ม
มันเป็นรสชาติแบบไหนเปรี้ยวหรือว่าหวานหรือว่าเค็มหรือว่าจืดหรือว่าเผ็ดอย่างเงี้ยโอเคไหมครับ โอเค เดี๋ยวแม่กับน้องดิมจะชิมคนละชิ้นนะนี่แกะด้วยกันเลย ทุกคน น้องดิมได้กลิ่นไหมน้องดิมเราให้น้องดิมดมก่อนดิมได้กลิ่นไหม
ไม่กิน
ได้กลิ่นอ่อนๆหอมอ่อนๆนะทุกคนนี่ข้างใน อ่ะน้องดิมหยิบเลยครับน้องดิมหยิบเลย
ไม่เอา
เดี๋ยวเอาหยิบแล้วถือไว้
มันไม่อร่อย
เรายังไม่ได้ชิมเลยเอาหยิบแล้วถือไว้หนึ่งชิ้นครับ ถือไว้ก่อนนะทุกคนดูแม่นะน้องดิมดูแม่นี่แม่จะชิมให้ดูนี่ทุกคนนี่มันเป็นอย่างนี้นะ
มันมีไส้ด้วยเหรอ
มันไม่มีไส้ครับโอเคหนึ่งสองสามเดี๋ยวแม่ก่อน อ่ะให้น้องดิมชิม
ไหนบอกแล้วมีไส้
อ๋อ มีไส้ รสชาติเป็นไงลูก
อร่อย
กินเยอะๆ กินเยอะๆ กินให้หมดชิ้นเลย ทำไมอ่ะ
ไม่อร่อย
ทำไมอ่ะ รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ มันเปรี้ยวไหม สรุปน้องดิมเขาไม่เป็นคนที่ไม่ชอบกินเปรี้ยว โอเค โดยรวมนะเขาบอกว่าตัวนี้มันจะเปรี้ยว แม่ว่าก็โอเคนะ เปรี้ยวอยู่ วินาทีแรกที่เราหย่อนเข้าไป แกะแล้วเขาแกะรสใหม่ รสประจำที่เขาชอบแล้ว วินาทีแรกที่เราหย่อนเข้าไปในปาก มันจะมีความเปรี้ยวปี๊ดโดดออกมานะทุกคน เปรี้ยวแบบโดดโดดโดดใส่ใส่ใส่แบบหลายๆ จุด สีชมพูหอมมาก หอมหอมติดจมูกเลย แต่พอเราแบบ อมอม <laughs> พอเราแบบอมอมไปเรื่อยๆ ความเปรี้ยวมันจะค่อยๆ ความเปรี้ยวมันจะค่อยๆ หายไป แล้วก็เหลือความ แต่ว่ามันเปรี้ยวทั่วปากแหละ หวานขึ้นมานะ <laughs> โอเค แม่ว่าก็เป็นรสที่แปลกใหม่แล้วก็อร่อยดีนะ แบบแม่ว่าอร่อยแบบเอาไปแกล้งเพื่อนอะไรได้ คือกินได้ไม่มีพิษไม่มีภัยแถมมีประโยชน์ด้วยนะ <laughs> แต่ว่ายังเปรี้ยวติดปากได้อยู่เลยอะ โอเค สำหรับคลิปนี้แม่และน้องดิมไปแล้วนะจ๊ะ แม่มารีวิวขนมอร่อยๆ แล้วก็เอาไว้แกล้งเพื่อนได้ด้วยนะ
ลองชิม
<laughs> ตอนนี้แม่และน้องดิมไปแล้วจ้า อร่อยค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Dimfamilytv ด้วยนะเด็กๆ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า